ก็ไปยืนปิ้งเนื้อทำเนื้อถวายถวายทั้งพระผู้ใหญ่ที่มาคุมสอบถวายทั้งพระเณรที่เข้าสอบแกก็ทำฉะนั้นแกไม่ใช่เป็นคนนอกที่จะมาพูดอะไรเพื่อโจมตีพระไม่ใช่ แกคือคนในที่อยู่กับพระมาก่อน และแกมีความนับถือพระเยอะแกช่วยเยอะนะคะไม่ใช่แกไม่ช่วยไอ้รูปที่แกจะช่วยแกก็ช่วยเช่น ตอนนั้นที่หลวงพ่อ พรหมดีหลกวัดสามพยาที่โดนคดีเรื่องเงินทองเอ่อเงินทอนไม่มีใครช่วยนะ จนใครต่อใครก็แบบหายหัวไปหมด หายหัวหมดเลยตอนที่ท่านโดนคดีอะไรอยู่ใดๆแล้วท่านต่อสู้ด้วยการพยายามแบบ พยายามแบบรักษาสิทธิ์ความเป็นพระของท่านด้วยการห่มจีวรขนาดสำนักพุทธตอนนั้นมันยังไม่ช่วยท่านเลย ชุดเก่านะคะไม่ใช่ชุดนี้ มันขี้ขลาดจะตายหาสำนักพุทธนั่น มันออกไอ้นี่มาเลยมันออกมันออกจดหมายล่อนไปถึงพระทั่วประเทศเลยไปทุกจังหวัดเลยว่าเนี่ย หมดจากความเป็นพระแล้วเพราะว่า ตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์มาตรานี้นี้นี้ไม่สามารถกลับมาห่มจีวรได้อีก แต่ท่านก็สู้ท่านเด็ดเดี่ยวมากหลวงพ่อพระพรหมดีหลกนะคะท่านเด็ดเดี่ยวมากท่านต่อสู้ เพราะท่านรู้เพราะท่านรู้ดูแก่ใจตัวเองว่าท่านไม่ได้ทำผิดท่านไม่ได้ยักยอก และเงินทุกบาททุกสตางค์ท่านชี้แจงได้ที่ท่านรอดคุกเนี่ยเพราะท่านชี้แจงได้นะคะคดีเงินทอนเนี่ยทุกคนอาจจะไม่รู้ ก็ไปไล่หาตามหาใบเสร็จใบโอนไอ้ที่สร้าง ไอ้ศาลา ไอ้นั่นแหละศาลาศาลาการไอ้อะไรศาลาปริยัติธรรมอะไรนะท่านไปตามหามาจนสามารถไปชี้แจงกับศาลได้ ในชั้นอุทธรณ์หรือชั้นอะไรนะจนศาลยกฟ้อง ข้อท่านชี้แจงที่มาที่ไปของเงินได้หมดเงินแค่ห้าล้านบาทไม่ได้เยอะแยะเลย ไม่ได้เยอะแยะเลย ตอนที่ท่านโดนคดีนะเงียบกริบเลยอีและอีพระที่เป็นสายเลียนะหายหัวหมด ไอ้ที่เป็นอ้างว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาท่านที่ท่านเคยสอนหนังสือมาหรืออีที่เคยอาศัยร่มใบบุญอะไรท่านในการที่ได้ตำแหน่งกันอะไรกันนะหายหัวหมดขี้ขาด ไอ้หาพวกนี้ขี้ขาดมาก หายหัวหมด ดิฉันตอนเป็นพระดิฉันยังไปกราบท่านเลยท่านใส่ชุดขาวนะดิฉันไม่เคยเล่า ท่านใส่ชุดขาว ตอนหลังนี่ท่านมาใส่จีวรเพื่อที่ท่านจะแบบยืนยันสิทธิ์ความเป็นพระของท่าน ดิฉันไปกราบท่านนะถึงศาลาล่มธรรมอ่ะดิฉันไปกราบ หดหูมากต้องปิดม่านหมดอะไรหมดแล้วท่านก็อยู่ในนั้น เพราะท่านกลัวพวกมารมันจะมาลาวีท่านไงในช่วงที่ท่านกำลังต่อสู้คดี ไปกราบไปนั่งฉันข้าวกับท่านมาเลยตอนนั้นก็ปรารภกันอะไรกัน พูดกันอะไรกันก็ให้กำลังใจท่านแต่ท่านกำลังใจดีก็มีอาจารย์จตุรงค์นี่แหละกับพี่ทนายเป้งที่ช่วย ก็มีอาจารย์จตุรงค์กับพี่ทนายเป้งนี่แหละครับที่ช่วยกันอะไรกันจน สามารถทำให้ท่านหลุดพ้นคดีอะไรมาได้แล้วได้สมณศักดิ์คืนมา ได้ตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดสัมพยาคืนมา เป็นที่สุด แกทำนะอาจารย์จตุรงค์เนี่ยอันนี้พูดให้ทุกคนฟังทุกคนอาจจะไม่รู้ ว่าเดี๋ยวอาจจะเห็นกับว่าแกออกรายการและแกด่าพระด่าเณรรูปนั้นไม่ใช่ แกอยู่ข้างพระที่ถูกรังแกนะ แกถูกแกอยู่ข้างพระที่ถูกรังแกนะคะ แต่แกไม่ support พระที่เป็นแบบเนี้ยพระที่แบบ ปีกกล้าขาแข็ง ปากกล้าแต่ว่าทำผิด อาจารย์จตุรงค์จะไม่ จะไม่เข้าข้าง และพระส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยชอบโดยเฉพาะพระผู้ใหญ่ก็จะไม่ชอบขี้หน้าอาจารย์จตุรงค์ อย่างบางรูปที่อาจารย์จตุรงค์พูดในรายการว่าจะจุดประทัดประเทิดอะไรนะ <laughs> ก็เพราะว่าเขาไม่ค่อยจะชอบขี้หน้าอาจารย์อาจารย์จตุรงค์เท่าไหร่ เพราะอืมก็นั่นแหละ เออ ก็ว่า